ผม
ถูกหวยก็เข้าบ่อยนะเนี่ยแต่เขาจะถูกหวยกับเขาบ่อย
นี่ โอ้มหัศจรรย์ครับ
เดี๋ยว
เป็นมนต์ลงเลยครับ
เดี๋ยวยัง
หายไปแล้วครับ หายไปเลยหายเลยครับ โอ้หายไปเลยครับ ทำมือกันแล้วสาม
โอ้ย กระซิบนะไม่ให้เข้านะ กระซิบเอา ยายยังเดินเลยเก่งไม่ไม่ใช่ดักกระเท้าอย่างหนูเลย จะถึงแล้วยายเนี่ยตรงนี้ นี่
มาแล้ว
เขามีองค์เขาก็เลยเนี่ย เขาอยากมาหากัน
อืม
ก็เลยต้องมา
มาจากไหนกันพี่
อยู่พิจิตรนี่จ้ะ
โอ้ยแค่ไปกินเอง
ใช่พิจิตรมันก็คำรามอยู่อย่างนี้นะ
อืม
มาเจอกันนะขนลุกขนพอง
อืม มีนางปู่องค์ดำแสนสิริ
เขา แสนสิริจันทราเขาอยากมาหากัน
แล้วองค์นี้ล่ะ องค์ที่เราเข้ามานี่ล่ะ
องค์นี้ องค์นี้น้ำเก็บกันนะ
อืม จะเป็น
แต่ก็ถูกหวย
ภูเขาหรือเปล่า
ถูกหวยก็เข้าบ่อยนะเนี่ยแต่เขาจะถูกหวยกับเขาบ่อย
นี่
เขาดูเนี่ยเขาถูกหวยบ่อย มากลับบ้าน
กลับบ้าน
จะพาไปนอนวัดสักคืน
กลับบ้านกลับบ้าน
เอาแล้ว นอนท่าเดียว นี่ก็ไม่กระซิบ จะเอาอย่างเดียวเลย ถ้าเข้ามากลัวลงอ่ะ
โอ้ไม่เหลือแล้วเนาะ
อืม
เนี่ยบางท่านเนี่ย
เข้ามาแล้วกลัวลงน้ำนะพี่ ก็จะไม่ให้เข้าไงหนูจะให้เขากระซิบเอา
ให้โชคบ่อยซะเลยนะเนาะ วันนี้ได้ตัวไหนพี่
ยังไม่รู้ครับเลย
ยังไม่รู้เลย
แต่เขา ถูกอยู่เรื่อยถูกกับเขาเนี่ยเขาดูในโทรศัพท์คนอื่นเขานะ
ครับ
เขาดูจากโทรศัพท์คนอื่นเขาเขาเห็นไง แต่นี่ไม่ค่อยแล้ว มาไม่ส่งกันแล้ว โอ้ยอันนี้วาง
วัง
โอ้ย
เนี่ยวางท่าน เมื่อวานผมเห็นงูจงอางเลื้อยมาตรงนั้นเลยครับ
เหรอ
วันก่อน
อ๋องูจงอางใช่ไหม
ครับ แต่มันอยู่ฝั่งนู้นไง
อ๋อบริวารเขา
อืม เลื้อยมาแล้วก็หายจากแถวนี้แหละ
อืมอันนี้
ตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
อันนี้เป็นวังเนาะ
ครับวัง
ใช่อันนี้เป็นวัง เป็นวังเขา มาแล้วลาลากันได้แล้ว
เป็นวังครับวันนั้นเราเห็น งูจงอางตัวนี้นะครับงูใหญ่นะครับ แต่มันอยู่คนละฝั่งกับเรา
คนละฝั่ง
คนละฝั่ง
บริวารเขา
อืม
นั่นแหละตรง
อืมโอ้ดูน้ำวนเดียวเนี่ย หมุนเป็นเกลียวลงไปเลยอ่ะ
เป็นวังไงเขาว่าเป็นวังเขาอยู่แล้ว
อืม
ใต้ล่าเนี่ย
โอ้มหัศจรรย์ครับ
โอ้
เป็นหมุนลงเลยครับ
อยู่ในนี้
หายไปแล้วครับ หายไปเลยอ่ะพอพี่เขาเดินหายเลยอ่ะ ไอ้ยะ
เยอะเยอะเลย
อุ้ย
แกงมา มา
อุ้ย
ไม่ดู
พอคนมีองค์เดินหนี
ไม่ดู
หายเลยครับ
มา
หายไปเลยครับ อุ้ยขนลุกเลย
ถ้าเป็นอย่างนี้
อุ้ย
นี้ค่ะ
ดูครับ หายไปเลยครับ อุ้ย ขนลุกเลย อุ้ย โอ้ตายเลย น้ำวนครับ พอแค่เดินออกมาหายเลยอ่ะ อุ้ย
เอา
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับนี่จะพูด ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับนี่
อย่างนี้
อุ้ยน้ำวน ปู่จะมาแล้วปู่จะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ นะ
ไม่ใช่มาแล้วเนี่ย
ฮะ
นั่นไง
ผู้ท่าน
มาแล้วปู่มาแล้ว ใช่ไหม ปู่มาแล้วนี่ปู่มาแล้วปู่มาแล้ว ขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อขอเด้อขอเด้อ
ฉันก็คือ
สาธุเด้อปู่เด้อ ปู่มาแล้วมาโปรดลูกหลาน เป็นโชคเป็นลาภทางตัวเลขเด้อปู่ จะให้ตัวไหนก็บอกมาทางอะไรก็บอกมานะ ขนลุก แม่เมื่อกี้ปู่ ไปยืนอยู่ตรงวังครับน้ำวนอย่างแรงครับ พอปู่เดินมาหายเลยครับ โอ้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เลยครับเด้อของอย่างนี้ของที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนี่ย
ใครจะถูกหวย
ถึงหินแล้วนั่งพักก่อนนะปู่เด้อนั่งพักก่อน
อืม ค่ะ โอ้ โอ้โห
ดูมือดูมือ ดูมือดูมือ
โอ้ย
มือใช้มือปู่ให้ต้องปูมือ
นั่งก่อนสักพัก
ทำมือไหมนะ นั่นนั่นนั่น
จะรำก็รำตรงนี้เลยไปไปนั่งดู อนุญาต
ปู่จะลำแล้ว
ให้รำตรงนี้แหละ จะรำก็รำ อ่ะ จะรำก็รำ รำได้ไหมล่ะ รำไปเถอะให้รำ ปวด
นั่งก่อน <laughs> นั่งก่อนปู่นั่งก่อนปู่
พอละ
นั่งกันต่ำๆนี่ก็ได้นี่
จะลง
นี่ให้แกนั่งสูง
เอ้ย
นั่งก่อนปู่นี่มนมนครับปู่ มนก่อนปู่มนก่อนครับ มนเด้อปู่เด้อมาให้โชคให้หลานลูกหลาน นั่งพระเดินอีกแหละ <laughs> นู่น พระเดินมาหายเนี่ย อืม
อ่าเอานี่
มนเด้อปู่เด้อนั่งพักก่อน
ถูกหวยแล้วค่อยมาลำ ให้ถูกสามตัวตรงๆแล้วค่อยมาลำ
สามตัวจังๆเด้อปู่
ไม่ไม่มาไม่ลำอย่างนี้ ถ้าลำก็ต้องลำถูกหวย มือก็ได้ มือที่บอกเมื่อกี้เขาก็บอกหวย
ทำมือกันแล้วสาม
แล้วแต่ด้วย
สาม สาม หนึ่ง สามหนึ่ง ศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ เอามือกลับเข้าไป สามหนึ่งศูนย์
เดินใครมาก็เดิน ไป
ไปนะปู่เนาะสาธุเด้อปู่เด้อใครเห็นคลิปนี้ก็ให้ทุกท่านโชคดีกับปู่มุจลิน เออปู่แสนสิริเนาะ องค์ดำแสนสิรินะครับเด้อท่านมาส่ง
องค์ดำแสนสิรินะคะ
มาหา พญาเคกินันครับ มาส่งกันได้ยินว่ามา ผมได้เป็นเพื่อนกันนะเนาะ
อืมเพื่อน
เป็นสายยานเดียวกันต้องสาธุสาธุนะครับแล้วก็เรียกที่ปู่ลงให้ สาม หนึ่ง ศูนย์นะครับ เอา ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับไปแล้วปู่
เฮ้ย
<laughs> ออกแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไปไหนนั่นจะวิ่งไปไหนนั่น
ไม่วิ่งไหมวิ่งวิ่งมาจับให้หนูด้วย
วาย
ถ้าก็เอาไม่ทันไม่เป็นไร
ปู่จะไปไหนปู่
โอ้เฮ้ย อย่าเพิ่งนะ โอ้
ยังไม่ออกใช่ไหมปู่ยังไม่ไป
นี่แหละที่ไม่อยากพามา
อืม ใครจะจับอยู่นะมาก็เนาะมีแต่คน
ไปมานี่มา มาจูงมาจูง
ปู่มา
มาจูง ไม่ไปขึ้นไปทำไม ไปโอ้ขนลุกไม่เลิกเลยเนาะ
ไปครับไป อืม
โอ้
ขนลุกตลอดเลยโอ้ผม
ค่อยไป
เห็นเมื่อกี้น้ำวนนั่นนะโอ้ศักดิ์สิทธิ์จริงครับ
ค่อยไป เดี๋ยวรอเข้ามาก่อน
น้ำวน
พอน้ำ